เราไปได้โครงการดีๆหนึ่งโครงการนะครับโครงการมอบรถวีลแชร์สำหรับผู้พิการเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2566 ครับ โดยที่ศูนย์ราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายวิชูจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยนางอุรซาจินโตนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับมอบรถเข็นประเภทวีลแชร์ครับให้กับผู้พิการคนชราในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2566 สำหรับโครงการนี้ครับเป็นการบำเพ็ญประโยชน์ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีและเหล่ากาชาดจังหวัดนะครับ
อืม
จะทำโครงการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อชุมชนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยปีนี้จะทำโครงการวีลแชร์กับผู้พิการคนชราในพื้นที่จังหวัดนะครับจำนวน100 ตัวนะครับ100 ตัวเลยนะ
อืม
วีลแชร์นะครับ100 คันและเพื่อถวายเป็นพระกุศลนะครับนะ
ค่ะ
โดยช่วยเหลือพี่น้องที่ต้องทรมานกับสภาพร่างกายที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้สำหรับผู้ยากไร้นะครับได้ทำบันทึกไว้100 ตัว5ผู้เดือดร้อนยากจนต้องการวีลแชร์โดยประธานหน่วยงานพมจ.จังหวัดและการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ค่ะ
ซึ่งหลังจากเปิดโครงการกับน้องยอม
หลังจากเปิดโครงการไปไม่ถึง10วันค่ะก็มีผู้ที่แจ้งข่าวมา100ตัวครบตามจำนวนนะคะแล้วก็ยังมีแจ้งข่าวมาเลยอีกค่ะโดยทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีตลอดจนเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีจะให้การช่วยเหลือซื้อรถวีลแชร์เพิ่มให้ก็เป็นโครงการดีๆค่ะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมไปถึงเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการมอบเครื่องมือแพทย์ให้โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีแล้วก็จะมีการมอบเตียงผ่าตัดแล้วก็เตียงผู้ป่วยอีกด้วยค่ะอันนี้กำหนดไว้100ไม่ถึง10วันก็ครบแถมมีข้อเพิ่มแล้ว
นะครับก็ยินดีกับ ผู้ที่ได้รับวีแชร์ด้วยนะครับน้องโยมนะก็ได้นำไปใช้นะครับวีแชร์นี้ช่วยพยุงกันคนที่เดินไม่ได้นะครับ
ค่ะ นั่นแหละค่ะจะได้ใช้ชีวิตสะดวกขึ้นนะคะ